บ้านเดี่ยวสุวินทวงศ์เนื้อที่ 73 ตารางวา ขนาด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ดูดีโฮมสวัสดีค่ะ ฝนบ้านสวยพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนอยู่ที่หมู่บ้านปรีชาค่ะ พิกัดสุวินทวงศ์34 นะคะ เป็นบ้านรีโนเวทใหม่สวยพร้อมอยู่ จอดรถในบ้านได้ถึง 4 คันนะคะ เป็นหลังมุมใน ตัวบ้านหันหน้าทางทิศตะวันออกค่ะ เราต่อเติมโรงจอดรถนะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องให้เต็มพื้นที่ แต่ด้านหลังบ้านเรายังมีพื้นที่สำหรับจัดสวนและปลูกผักเราเว้นไว้ให้ด้วยนะคะ หลังนี้นะคะมีเนื้อที่ 73 ตารางวาค่ะ เป็นรูปแบบ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ชั้นล่างจะเป็น 1 ห้องโถง 1 ห้องนอนชั้นล่างนะคะ ห้องนี้เป็นห้องนอนชั้นล่างแล้วก็ตกแต่งให้ใหม่พร้อมอยู่เลย แล้วก็เป็น 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวค่ะ ห้องน้ำเราต้องบอกว่าสวยทุกหลังเลยนะคะ มีฝักบัวสำหรับอาบน้ำชั้นล่างไว้ให้พร้อมเลย ส่วนห้องครัวแล้วก็ทำเคาน์เตอร์ครัวนะคะ มีเตาแก๊สและที่ดูดควันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนพื้นกระเบื้องให้ใหม่นะคะ นี้ได้ของใหม่เลย หลังบ้านมีปั๊มน้ำแทงน้ำไว้ให้พร้อมเลยค่ะ หลังนี้ค่อนข้างพร้อมอยู่นะคะ แค่มีเฟอร์นิเจอร์ก็เข้าอยู่ได้เลย เพราะเรามีปั๊มน้ำแทงน้ำเตาแก๊สที่ดูดควันนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ มีเหล็กดัดมุ้งลวดไว้ให้พร้อมแล้วค่ะ แค่ลงเฟอร์ก็สวยเลยนะคะ แล้วก็มีพื้นที่จอดรถได้แบบเยอะมากเลยนะคะ ท่านใดนะคะที่เป็นครอบครัวใหญ่ หรือทำเป็นโฮมออฟฟิศนะคะ หลังนี้ฝนต้องบอกว่าเหมาะมากเลยนะคะ ได้พื้นที่ถึง 73 ตารางวา ทำเลของหลังนี้นะคะ จะใกล้กับที่ดินหนองจอกนะคะ ตลาดหนองจอกหรือโรงงาน CP สุวินทวงศ์นะคะ หรือจะไปทางเส้นรถไฟฟ้าสายสีส้มสายสีชมพูก็ไม่ไกลมากนะ ตลาดมีนบุรี ก็เดินทางสะดวก ทางเข้าหมู่บ้านเรานะคะ ก็จะเป็นวิวทุ่งนานะคะ มีระบบรักษาความปลอดภัย มีเซเว่นหน้าโครงการด้วยค่ะ หากใครกำลังมองหาบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ เนื้อที่ 73 ตารางวา ขนาด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ฝนฝากบ้านสวยๆ หมู่บ้านปรีชา สุวินทวงศ์34 ไว้ด้วยค่ะ